สวัสดีครับ มาพบกับงานปลาการ์ตูน Updat ประจำเดือนสิงหาคมกันนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับผมเป็น อ่า Super Black Storm นะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ก็จะเป็นจุดๆนะครับสำหรับคนที่ชอบสีขาวแล้วก็จุดๆๆสีดำนะครับ คู่ที่สองก็เป็นไฮบริดปิกัสโซนะครับ ก็สีสดสวยนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เก้าร้อย บาทครับผม คู่ที่สามก็เป็นไฮบริดมาจากปิกัสโซเช่นกันนะครับ อ่า คู่นี้ก็ลายแปลกมากๆครับผมสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ เก้าร้อย บาทครับ คู่ที่สี่ก็เป็นไฮบริดจากปิกัสโซเช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ เก้าร้อย บาทเช่นกันครับ ก็ลายแปลกมากๆครับผม คู่ที่ห้าเป็นเพอร์คูล่านะครับ ก็จะมี half black ตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวก็เป็นเพอร์คูล่าธรรมดานะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ ห้าร้อย บาทครับ คู่ที่หกก็เป็นเพอร์คูล่าเช่นกันนะครับ ก็เป็น อ่า อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าโตขึ้นเป็น Super Black แน่นอนนะครับ แต่ก็ขายในราคาเพอร์คูล่านะครับ คู่ละ ห้าร้อย บาทครับ คู่ที่เจ็ดก็เป็น อ่า ไฮบริดมาจากปิกัสโซอีกแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ เก้าร้อย บาทครับผม คู่ที่แปดก็เป็น Super Black Storm นะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ คู่ที่เก้าก็เป็นไฮบริดนะครับ ลายเป็นปิกัสโซผสมดาวินชีนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ เก้าร้อย บาทครับผม คู่ที่สิบก็เป็น อ่า Super Black Percula ลายแปลกนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่สิบเอ็ดนี้ก็เป็นพรีเมียมเลยนะครับ ก็เป็น Frostbite ลายจุดพรีเมียมครับผมสำหรับคู่นี้ก็ให้ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม หายากมากๆนะครับ จุดเยอะแบบนี้ คู่ที่สิบสองเป็น อ่า Black Storm นะครับสำหรับ Black Storm คู่นี้ก็ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบสาม ก็เป็นไฮบริดอีกแล้วครับผม เป็นไฮบริดระหว่างปิกัสโซกับลายเป็นปิกัสโซกับดาวินชีนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ เก้าร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบสี่ จริงๆ ตอนจับคู่น้องเป็น Percula นะครับ แต่ตอนนี้ลายกำลังจะเปลี่ยนเป็น Super Black Percula แล้วครับ แต่ก็ให้ราคาเป็น Percula ครับผม คู่ละ ห้าร้อย บาทครับ คู่ที่ สิบห้า เป็น Super Black Percula นะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับ คู่ที่ สิบหก เป็น Super Black อ่า Storm นะครับสำหรับ Super Black Storm คู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบเจ็ด เป็น Percula ลายแปลกนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบแปด นี้ก็เป็น Frostbite นะครับ ก็สีสดนะครับ แล้วก็จุดเยอะใช้ได้เลยครับผมสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับ คู่ที่ สิบเก้า เป็น Super Black Storm นะครับ Super Black Storm คู่นี้ก็ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ คู่ที่ ยี่สิบ เป็น Super Black Percula นะครับสำหรับ Super Black Percula คู่นี้คู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับ คู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็น Super Black Percula นะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับ คู่ที่ ยี่สิบสอง เป็น Super Black Storm นะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ คู่นี้เป็น Super Black Percula นะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับ คู่ที่ ยี่สิบสี่ เป็น Super Black Percula เช่นกันนะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับ คู่นี้เป็นไฮบริดปิกัสโซนะครับ แต่ว่ามีตำหนิตรงตัวเล็กนะครับ ที่ครีบบนเขาจะหายไปนะครับสำหรับคู่นี้ให้ราคาพิเศษคู่ละ ห้าร้อย บาทครับ คู่ที่ ยี่สิบหก ก็เป็นเพอร์คูล่าลายแปลกนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับผม คู่นี้ก็เป็นเพอร์คูล่าลายแปลกเช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบแปด นี้เป็น Super Black Percula นะครับ แต่ว่าตัวใหญ่จะมีตำหนิตรงหัวนิดนึงนะครับ คืออ่าเกิดจากไนเตรตสูงนะครับ ถ้าไปอยู่ในตู้ที่น้ำดีๆก็จะหายได้เองนะครับ คู่นี้ให้ราคาพิเศษคู่ละ ห้าร้อย บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบเก้า เป็นดันเมเชียนนะครับ ก็จะเป็นลายจุดสีดำนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม คู่สุดท้ายเป็น Frostbite นะครับ ก็เป็นครีบดำนะครับสำหรับคู่นี้ก็สีสดครีบดำสวยนะครับ คู่ละ แปดร้อย บาทครับผม